ข้าว
ผัดพริกเหนือ
ข้าวผัดพริกเหนือ
ผัดพริกเหนือ
อัสสลามุอะลัยกุมทุกคน ตอนนี้ผมกำลังเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า นี่เป็นการเดินทางไกลครั้งแรกหลังจากที่ใช้รถไฟฟ้า ES ครับ ผมจะเดินทางไปไหนนั้น ลองไปติดตามกันดูนะครับ ว่าผมจะต้องชาร์จไฟเท่าไหร่ ระยะทางเท่าไหร่ มันประหยัดจริงหรือไม่ ไปตามกันเลยครับ สามคนวางเป้าหมายว่าจะเดินทางไปทางอำเภอระโนดนะครับ ตอนนี้แบตของเราเหลืออยู่ประมาณ 40% แล้ว 40% นี่มันจะเดินทางไปได้กี่กิโล แล้วเราจะไปเติมที่ไหน ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกา 42 นาที ช่วงเย็นมากแล้ว เราก็เดินทางจากหน้าร้านเอสเกและการพิมพ์จะนะ มุ่งหน้าตรงไปยังถนนเอเชีย บนถนนสายเอเชียจากจะนะไปสงขลา นี่บรรยากาศช่วงเย็นตะวันสีทองที่ขอบฟ้านู้นสวยมากเลย มาถึงสี่แยกน้ำกระจายแบตเหลืออยู่ 28% ตอนนี้เรามองไปทางด้านซ้ายมือนี่ริมขอบฟ้านี่เห็นท้องฟ้าสวยมากนะครับ
ใกล้มืดแล้วใกล้มืดแล้ว นี่มาถึงเกาะยอแล้ว
ไม่ว่า
นี่เกาะยอเค้กจำปาดะขนุน นี่ข้ามสะพานแรกมาแล้วสะพานติณสูลานนท์
ขึ้นสะพานสองช่วงที่เชื่อมเกาะยอกับเขาเขียว นี่บนสะพานเขาติดไฟไว้ตลอดทั้งคืนนะครับฝั่งขวามือนี้ทะเลสาบติดกับอำเภอเมือง ฝั่งซ้ายมือนี้ทะเลสาบติดกับตำบลคูเต่าอำเภอหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาแล้ว 63 กิโลกินไฟไป 21% ตอนนี้เหลืออยู่ 19% มาถึงปั๊มปตทม่วงงาม เราก็ต้องแวะเข้าไปชาร์จเพราะที่นี่มีที่ชาร์จแบตด้วย หลังจากที่ชาร์จแบตเสร็จแล้วเราก็คิดว่าคืนนี้เราจะไปนอนที่นครศรีธรรมราช เพราะจากที่นี่ไปนครศรีธรรมราชก็ 147 กิโลนะครับ เราชาร์จไป 238 บาท
4 ทุ่มกว่าๆมาพักที่สมายแมนชั่นในเทศบาลเมืองนครนะครับพรุ่งนี้เดินทางต่อ
312 1 312ถึงห้องพักนี่ห้องนี้ฝามัวมัวนี่ห้อง312เปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์ได้อันนี้ราคานี้
เออได้เลยเดี๋ยว
อ๋อพัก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 นี่นอนสามคนกันนี่เช้านี้ 10 นาฬิกาออกจากสมายแมนชั่นเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนศรีปราชญ์นี่แล้วเช้านี้มากินข้าวที่คนที่ไม่เคยมานครศรีธรรมราชมาถนนสายนี้ก็มีร้านอาหารมุสลิมมีมุสลิมอยู่เยอะนะนี่เช้านี้จะมากินข้าวที่ร้านน้ำชาลาลาเชฟนะ
อ๋อนี่มากินข้าวนี่มากินข้าวนี่จานนี้นี่ มากินข้าวร้านลาลาเชฟนี่ลาลาเชฟ ก็มีอาหารตามสั่งด้วย มีอาหารตามสั่งด้วยนี่เมนู อ๋อ นี่โรตีพิซซ่า นี่ขนมปังชุบนี่โรตีกล้วย
ลาลาเชฟเป็นภาษาปากีนะครับถ้าเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือร้านพิเชษหรือร้านบางเฉดนั่นเองขณะที่รออาหารอยู่เราก็ได้ออกมาสอบถามคนในพื้นที่ซึ่งมาพบกับบังมุสตาฟาและบังยาฟัด
บ้านอยู่นี่ใช่ไหม โดนอายุเท่าไหร่เนี่ย 70เนี่ยคุณดังเดิมที่นี่อ่ะ
ก็ได้สอบถามเส้นทางในนครศรีธรรมราชเขาอธิบายได้ดีมากนะให้ความรู้สึกเป็นกันเองดีนะครับ
แล้วจากนี้ไปลาดแขกใช่ไหม
ครับร้านนี้บอกกงนึงไปเลี้ยวตรงไอ้กันยานี่นะพอที่ปาดเรื่องเลี้ยวก้าวไป
อ๋อ มีถนนสีปาด
ลาครับเลี้ยว
ไปจากนี้
ไปที่
ตรงไปเลยพอไปที่แยกที่สองเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปเจอวงเวียนน้ำพุแล้วก็เลี้ยวขวาไปอีกที่หนึ่ง
ไม่ต้องเลี้ยว
อ๋อตรงไปเลยตรงไปเลยลักเมืองใช่ไหม
ไปเลย ครับ ก้าว
บนตรงไปประมาณ2 กิโลจากนี้ใช่ไหม
เขาได้บอกว่าถนนศรีปราดสมัยก่อนนี่เป็นชุมชนมุสลิมนะมีมุสลิม 100% และปัจจุบันนี้ระบังเหลืออยู่เท่าไหร่แล้ว
เหลือประมาณ 60% นะ
แล้วมัสยิดก็อยู่ตรงไหนอ่ะ
มัสยิดอยู่ข้างหน้านี่อย่างเนี้ย
อ๋อมัสยิดยาเมะมัสยิดอยู่ถนนราชดำเนินอ๋อ
สำหรับพี่น้องมุสลิมหรือนักท่องเที่ยวที่เป็นมุสลิมถ้ามาพักที่นครศรีธรรมราชลุกขึ้นตอนเช้าอยากได้รับประทานอาหารให้อร่อยก็เชิญนะครับถนนศรีปราดนี่มีอาหารมุสลิมมากมายนะครับ
ขอบคุณมากครับ นี่
หลายคนเดือดตามใจกินเลย
กินได้มากินได้มาทางไหน
ข้าว
ยี่นะทางไหน
ข้าวมันทะเล
ถึงป่าทางไหนป่าเลย
ข้าวผัดพริกเนี่ย
ผัดพริกเนี่ยผ่านตัวพอดีตัวอย่างนั้นกินผักก่อนนะผักกระโดยนะ กินทำ มาเลยมาเลยรสดีรสดี
อร่อยไหม
บิสมิลลาห์
โดยนำโรดโดย
ที่กินข้าวเสร็จก็มายาบัสสลามกับบังมุสตาฟาหรือบังยาฟันตามวัฒนธรรมอิสลามหรือมุสลิมนะครับและที่สำคัญวันนี้เราได้มาพบกับผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอยู่ๆท่านก็ชวนไปที่บ้านเราก็ยินดีตามคำเชิญชวนนะครับเดี๋ยวท่านจะเป็นใครนั้นคิดว่าทุกคนจะได้รู้จักกันพร้อมๆกับผมนะครับ
เดี๋ยวนอนในร้ายกันหมด
เดี๋ยวไรอยู่นะ
อ๋อ
ที่ชน มันไปกันหมดกี่กันกันไปหมด
อ๋อ
อ๋อบ้านกว้างนะ
โอ้นะบาย เออ
อันทำดลินไดรับบินอาลามี
บางกิม
ตอนนี้เป็นรองประธานวุฒิอาสาธนาคารสมองประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
กันจะ เป็นรองมาจากวิทยาศาสตร์ธนาคารสมอง
อันทำดินได้
อ๋ออัลฮัมดุลิล
นะครับ
เลยอัน
ลาห์ฮัมดุลิลลาห์
ตอนนี้ทำงานอยู่
ทำดิน อันทำดินได้
อ๋อทำหน้าเนี่ย
ช่วยสังคมช่วยสังคมเดิม
เลยจ้ะ ใช่
อัลฮัมดุลิลลาห์
นี่ก็สังคม
ก็เป็นอาจารย์มาเลย
อ๋อ
นั่งก่อนเดี๋ยวผม
นั่งที่ตานี้มันตานี้จบยังนี่
นั่งไม่ก็ได้
อ๋อตอนอยู่ที่ไหนเมื่อกี้น่ะ
เมื่อก่อนอยู่ทำงานในที่ตัวพลในเครือ
อ๋อซีสุพล
นี่ก็ไปกันหมดในทุกบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวใจของผมข้าวตัวนี้ไม่ได้นี่ก็มาเปิดเลย
นี่อยู่บ้านบางกิมธนาคารสมองของนครศรีธรรมราชนี่วันนี้ก็ชวนมารับหนังสือออกจากซอยศรีปราณเลยก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาคนถึงมัสยิดยาเมะเข้ามาปั๊ม <coughs> บางจากอินทนิน ที่ทุ่งสงนี่มา ชาร์จแบต ว่างอยู่พอดี
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาหมายเลข 2แล้วเลี้ยวซ้าย
มีเพื่อนชาร์จอยู่ นี่ จะมาชาร์จแบตมาชาร์จแบตได้ยินไหม
ทางหลวงสายเอเชียหมายเลข 2แล้วเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวก่อน ชาร์จแบตก่อนตอนนี้เหลืออยู่ 19% ตอนนี้ผมจะเปิดแอป PEA นะ PEA ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นี่เปิดแอปเข้ามาแล้วปิดนี่ก่อน เริ่มชาร์จนะ แบตหมดเหรอ นี่ สองช่องนะฮะอันนี้ AC อยู่ข้างล่างนี่ DC มาเลย อ๋อชาร์จ เห็นไหมอ้าว เดี๋ยว สแกน
เล่ชื่อว่าชาติ
นี่เวอร์ชัน
เธอนั่นแหละ
นี่ฮะนี่ เริ่มชาร์จปุ๊บมันจะได้ยินเสียงดังดังเข้าแล้วครับกำลังเตรียมชาร์จอยู่ยังไม่เดี๋ยวสักครู่
ฮาเลยฮาเลย
นี่ welcome ตอนนี้ 19% นะเริ่มชาร์จ คือการชาร์จที่ดีเพื่อรักษาแบตนี่ไม่ควรให้เต็มเพราะมันเป็นการยืดอายุการใช้งานของแบตด้วยและสองก็คือว่า ถ้าเราชาร์จเต็มเราใส่ curse นี่มันจะ curse ไม่ได้ curse ได้คือต้องประมาณ 95% นะครับปั๊มอินทนินที่ทุ่งสงนะ ปั๊มนี้มาจาก นครร่อนพิบูลก็อยู่ทางซ้ายมือตรงข้ามข้างนี้จะเป็นปั๊มปตท. มาง่ายมาง่ายสบายด้วยนี่ร้านอาหารอิสลามก็มีนี่ เนี่ยร้านบริการห้องละหมาดด้วย 96% เต็มนี่มันกระแสไฟมันจะเข้าช้าหน่อย นี่ตอนนี้มันไหลเข้าประมาณ14 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะ นี่ผมชาร์จไป1 ชั่วโมงกับ2 นาทีแล้ว นี่เสียงเวลาชาร์จมันจะดังอย่างนี้ ใกล้จะเต็มแล้ว ช่วงหลังนี่พอมันใกล้จะเต็มนี่มันจะช้าหน่อยตอนนี้ชาร์จเสร็จแล้วนะฮะ นี่กดปุ่มตกลงผมเรียบร้อย ถอดหัวชาร์จ เฮ้ย เก็บไปที่เดิมโอเค เรียบร้อย
ทริปนี้ผมชาร์จแบตมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 นะครับ ที่ปั๊มบางจากอินทนินทุ่งสง ผมชาร์จไป 98% เป็นเงิน 245 บาท 89 สตางค์ ติดตามกันต่อไปนะครับว่าตลอดทริปนี้ผมใช้เงินในการชาร์จแบตหมดไปเท่าไหร่ จบภารกิจสำหรับการเดินทางในคลิปนี้ ตอนนี้เราเดินทางกลับตามถนนสายเอเชียเส้นทางพัทลุงหาดใหญ่ คลิปนี้เราเดินทาง 530 กิโลเมตร ชาร์จแบต 3 ครั้ง รวมทั้งหมดเป็นเงิน 667 บาทนะครับ ถึงบ้านแบตเหลืออยู่ 70%
Do I try? Why do I try?